คลังโกดัง 3 ครับ มีคันไหนน่าสนใจเดี๋ยวพาจัดพาดู ราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทมีนะครับหรือเป็นเซียนต้าแบบนี้นะครับ ตัว V นะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่ง นี่ยาริสหน้าปัจจุบันหน้าใหม่ปี 23 ไมล์30,000 มีโคโรล่าคอสคันข้างหลังนะครับ700,000ต้นๆเองนะฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นกว่าๆนะครับหรือจะเป็น CRV แบบนี้นะครับสวยงามน่าใช้ 300,000 กว่าบาท เดี๋ยวพาดูนะครับไม่ว่าจะเป็น Altis นะหรือรุ่นอื่นยาริสคอสแบบนี้นะครับใครสนใจรถมือ 2 มาอัปเดตกันราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทที่เพชรยนต์สนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับช่วงนี้นะครับโกดัง 3 ของเรารถก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับกำลังดีเลยเราก็สามารถพาพี่ๆรับชมนะครับได้อย่างง่ายนะใครกำลังสนใจรถมือ 2นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ BRV นะครับหรือเซียนต้านะครับยาริสตัวหน้าใหม่ปี 23 ตัวปัจจุบันนะครับ CRV เข้ามาใหม่นะปีประมาณสัก 12 13 แบบนั้นราคาแค่ 300,000 กว่าบาทก็มีนะครับรวมถึงพวก Altis นะครับหรือรถกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปออโต้นะครับ4ประตูออโต้นะครับแคปตัวเตี้ยปีประมาณสัก 22 23 เพชรยนต์มีนะครับวันนี้พามาบุกคลังมาบุกหลังบ้านที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทเดี๋ยวพาไปดูเหมือนกันนะครับใครสนใจรถมือ2นะครับทุกรุ่นสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line ID PEK152 นะครับเดี๋ยวพาดูตัว Yaris Cross นะแล้วก็ Altis 1.6 รุ่น G ไมล์ประมาณ 90,000 แบบเนี้ยครับรวมถึงมีเป็นแบบไฮบริดนะครับ Corolla Cross เข้ามาใหม่นะครับ 700,000 ต้นๆเองก็มีเหมือนกันอยู่ข้างหลังนู้นนะครับใครกำลังสนใจอยู่อย่าพลาดกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพานะครับเริ่มต้นพาไปรับชมกันก่อนดีกว่าเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนเลยปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆโฉมเทียบเท่าป้ายแดงปัจจุบันนะครับยาริส 1.2 ตัวสมาร์ทครับสีนี้สวยจริงนะครับสีมันออกแบบเทาน้ำเงินนะครับสีเทาน้ำเงินแบบนี้นานๆมาทีนะทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้ครับคันนี้รู้สึกว่าจะราคาอยู่ที่ 469,000 นะครับ469 ปี 23 ไมล์แค่ 30,000 พอดีปี 23 1.2 สมาร์ทนะป้ายแดง 600,000 กว่านะครับตอนนี้รถใช้งานแค่ 30,000 โลรถแค่ 1 ปีครับราคาลงไปเป็นแสนเลยนะคุ้มค่าคุ้มราคาครับนี่มีจอนะฮะเป็นตัวใหม่นะตัวแบบหน้าใหม่แบบนี้นะครับไมล์แค่ 30,000 ครับ สวยงามน่าใช้ได้ push start แล้วนะสำหรับตัวสมาร์ทปี 23 แบบนี้นะครับนี่สวยงามน่าใช้เผื่อใครสนใจครับ 0659513374 คันแรกฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 7,000 ไปปลาย 8,000 นะครับคุณได้รถเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยอะไมล์แค่ 30,000 นะครับและไม่โฉมหน้าเดียวกับปัจจุบันสวยงามน่าใช้แบบนี้นะดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.39 เองเดี๋ยวผมหาให้ 2.39 4 ปีครับ 2.59 5 ปี 3 5.59 6 ปีครับ 4.49 7 ปี ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับสำหรับรถขอปีสัก 14 15 ขึ้นไปอะที่เพชรยนต์ฟรีดาวน์ได้ทุกคัน มาดูคันที่ 2 กัน Corolla Cross ใครสนใจบ้างครับ Corolla Cross ปี 2020 Hybrid Premium นะครับเครื่อง 1,800 ไมล์ 83,000 ครับ สวยงามน่าใช้ประหยัดน้ำมันนะ จะอยู่ประมาณสักได้อยู่นะ ประมาณสัก 22 โลลิตรอะนะครับ Cross นะ สวยงามน่าใช้แบบนี้ 1.8 Hybrid Premium ครับ ป้ายแดงออกมาประมาณล้านหนึ่งเนาะนะครับล้านนิดๆตอนนี้นะครับ 739,000 739 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก12,000อะนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก12,000กว่าๆนะครับสวยงามน่าใช้แน่นอนฟรีดาวน์ผ่อน12,000กว่าคุณได้ Cross แบบนี้นะครับไฮบริดนะนี่เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับจอมีกล้องถอยมีจอ touch screen มีแอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะครับ cruise control มีไมล์นะเพียงแค่ย้ำนะไมล์เพียงแค่ รู้สึกว่าแค่ประมาณ 83,000นะครับนี่แอร์หลังมีให้แล้วที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังก็มีให้เบาะหลังพับได้นะครับรถบ้านมือเดียวนะรถบ้านมือเดียว Cross คันนี้ผ่อนประมาณสัก12,000กว่านะไปใช้งานต่อคุ้มๆนะครับบอกเลย รถมือ 2 ที่เพชรยนต์จัดได้เต็ม 100% ฟรีดาวน์ได้ราคาประเมินไฟแนนซ์เกือบ 800,000 นะแต่เราขายแค่739ดังนั้นพี่ๆนะที่สนใจคันนี้คุณฟรีดาวน์ได้เลยออกรถ0 บาทได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับสนใจทักมาปรึกษากันได้นะครับเบอร์ที่ให้ไว้อ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าพาดูคันนี้ครับHRV HRV นะครับคันนี้นี่ปีมา 18 เนาะ 1.8 EL ไมล์หลักหมื่นทะเบียน 2385 สวยงามน่าใช้เดี๋ยวขอดูสคบก่อน 559,000 ครับปี 19 ไมล์ 80,000 นะ 1.8 EL ปี 19 ไมล์ 80,000 นะครับเผื่อใครสนใจ 559,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก 9,000 กว่าๆนะ 9,000 กว่าได้นะครับฟรีดาวน์ได้เลยมาดูคันต่อไปครับนี่1.5 High นะสำหรับ vios คันนี้ vios 1.5 High ป้ายแดงออกมา 789,000 นะครับไมล์ประมาณอยู่ประมาณสัก 80,000 เนี่ยนะครับ 7-8 หมื่นเนี่ยนะตัวท็อปสุดครับสังเกตล้อนะล้อลายนี้เป็นตัวท็อปกล้องถอยมีจอ touch screen มี push start แล้วนะครับอึดๆถึกๆทนสไตล์ vios เนาะนะครับใครอยากได้นะครับแบบนี้สีดำแบบนี้ราคาเพียงแค่ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,700 จบย้ำผ่อน 6,700 จบได้เลยนะสำหรับ vios คันนี้ครับมาดูคันต่อๆไปนะครับมีกระบะด้วยนะเผื่อใครอยากได้กระบะนะครับมีทั้งกระบะแคปออโต้ยกสูงนะแล้วก็ตัวแคปเตี้ย manual นะจอดเรียงกัน3คันแบบนั้นเลย ดูคันนี้กันก่อนนี่ Civic นะครับ Civic 2 1.8 E นะไมล์ 91,000 ครับคันนี้ราคาแค่ 569,000 ผ่อนอยู่สัก 9,000 กว่าๆนะคันนี้ผ่อน 9,000 กว่าๆนะฟรีดาวน์ได้นะขับเท่ๆแบบ Civic แบบนี้ได้เลยมาคันต่อไปครับแนะนำเป็นคันนี้ Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 19 เข้ามาใหม่เลยคันนี้นะครับ สวยงามน่าใช้ทะเบียน 8065 ไมล์รู้สึกจะแค่ 94,000นะคันนี้นะครับ ไมล์ 94,000 ปี 19 ผลิตกลางปีครับ 429,000 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,300นะครับ ผ่อน 7 ปีนะ ฟรีดาวน์นะครับ 7,300 จบเลยคันนี้ใครอยากได้รีบทักมามาดูคันต่อไปครับ มาดูคันต่อไปไปกันไวๆนะ จะได้ดูกันหลายๆคันนะครับ จะพยายามดูคันที่น่าสนใจทั้งโกดัง 3 เพชรยนต์เลย คันนี้ครับ ยาริสคอร์ส ยาริสคอร์สทะเบียน 7499 นะครับ รู้สึกว่า 449,000 นะ คันนี้ปี 20 ครับ 1.2 เป็นตัว High นะครับ แล้วก็เป็นตัว Cross มันก็คือยกสูงอะ่ะ เป็นยาริสเครื่อง1,200นั่นแหละ แต่ยกสูงหน่อยนึงนะครับทำหลังคา black top ให้แล้ว จากโรงงานนะครับ ถ้าเราทำ black top อะจากโรงงานอะในเล่มมันจะเขียนเลยว่าสีขาวขีดดำนะครับ สีขาวขีดดำเราไม่ต้องไป wrap เองแล้วก็ไปแจ้งขนส่งเนาะ อันนี้คือออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะยกสูงหน่อยๆนะประมาณสัก 10 เซนอะไรแบบนั้น10 กว่าเซนน่ะที่จากสเปคยาริสธรรมดานะครับ คันนี้เป็นตัว High ครับ มีแล้วกล้องถอย มีจอ touch screen ได้ push start ครับ ครบถ้วนนะ ฟังก์ชันเบาะหลังพับได้นะครับป้ายแดงออกมานู่นอ่ะประมาณ 7-8 แสนนะประมาณ 8 แสนนะ ตอนนี้นะราคาอยู่ที่ 449,000 ไมล์แค่ 80,000 เองครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทอะนะครับใครสนใจนะ สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line ID PEK152 ครับ มาดูคันต่อไป แนะนำคันนี้รู้สึกจะ369 นะคันนี้นะครับ CRV นะครับ เป็นตัว 2.0 น่ะนะ E หรือ EL ไม่แน่ใจนะครับ ใครสนใจทักมา เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับ แบบเต็มคันนะครับ CRV คันนี้เข้ามาใหม่ปีรู้สึกจะ12.13 นะ 300,000 กว่าบาทอะจำราคาแน่ ๆ ไม่ได้นะครับ ใครอยากรู้นะทักมาหรือโทรมาครับ เดี๋ยวส่งให้ดูสภาพดีใหม่กริบเลยคุณดูนะครับ ปีน่าจะ12 13 ประมาณนี้เนาะนะ12.13 หรือเปล่านะครับไม่ประมาณ160,000อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย300,000กว่าบาทเองนะครับ ซื้อใช้ได้นะครับ CRV นะครับ รถครอบครัว 5 ที่นั่งที่ต้องบอกเลยว่ายอดนิยมเนาะนะครับช่วงล่างดีๆ นุ่มๆนะแล้วเป็นทรงแบบ SUV แบบเนี้ยนะครับ300,000กว่าบาทนะคุณได้ขับแล้วนะสำหรับ CRV อ่ะ Honda Jazz กันบ้างไหมนะครับปีมา 19.20 ครับ 1.1.5 รู้สึกว่าตัว S หรือ V นี่แหละประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะคันนี้สวยครับสีบรอนซ์นะเป็นบรอนซ์ออกเทาอ่ะไม่ใช่บรอนซ์เงินนะครับคันนี้รู้สึกว่าไมล์หลักหมื่นนะ8-9 หมื่นประมาณนี้ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่6,700เองนะครับ Honda Jazz 19.20 นี่คันนี้เลยเอาไปเลยนะครับ 179,000 บาทนะสำหรับ Space Wagon นะปีรู้สึกกับ07อ่ะ06 07 ประมาณนี้นะครับไมล์ประมาณแสนกว่าๆเองนะครับ Space Wagon นะ 2.4 MIVEC นะ 2.4 MIVEC สวยๆแบบนี้นะครับ 179,000 บาท จัดไปจบสดไปเลย ไม่ต้องจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ ปีลึกแล้วนะมาซื้อสดได้เลย ซื้อสดผมให้170,000เอา 170,000 บาทพร้อมโอนครับ สนใจทักมาเลย 065 951 3374 2.4 ไมเวกครับนี่ปีประมาณ 0607 นะ คันนี้นะครับสนใจทักไลน์มาได้ 065 951 3374 นี่มี Fortuner นะ ที่เป็น TRD เข้ามาใหม่ด้วยครับเผื่อใครสายรถใหญ่นะครับ ถูกใจรถใหญ่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ 1 ล้านกับอีก 29,000 ครับ ปี 19 ไมล์130,000เป็นตัว 2.8 TRD Sportivo นะครับ 2.8 TRD เพิ่งเข้ามาใหม่ 1 ล้าน29,000 ฟรีดาวน์ได้จัดได้ท่วมๆล้นๆนะไฟแนนซ์ประเมินไว้ประมาณนู่นอะ1.1 ล้านกว่าๆนะครับสนใจทักมาได้ คันนี้ราคาไม่แน่ใจเพิ่งเข้าใหม่ เป็นรีโวนะ เดี๋ยวขอดูไฟก่อนคันนี้เป็นตัว E นะครับ สังเกตไฟนะไฟไม่ใช่โปรเจคเตอร์เป็นตัว Prerunner 2.4E นะครับ 4 ประตูนะครับ มี Carryboy ให้แล้วเกียร์ออโต้ยกสูงนะ ราคาน่าจะ 5 กว่าๆนะครับ มีสเปคแบบนี้มีอีกหลายคันนะครับ มีทั้ง 18.19 นะ แล้วก็ 19 ไปเลยนะครับ 17 ก็มี มาดูคันนี้กันนะครับ แคปเตี้ยแบบนี้ แคปเตี้ยปีใหม่ๆผมมีตั้งแต่ปีแบบ21 22 23 นะ ไมล์เริ่มต้นหมื่นกว่า ราคาก็จะประมาณ 3 ปลายอ่ะ300,000ปลายจนถึง 400,000 สีขาวมีสีเทาดำแบบนี้มีครับ สีเทาดำคันนี้ขอดูราคาก่อน คันนี้ 389,000 เองปี 22 ไมล์40,000 คุ้มนะ เป็นตัว 2.4 ครับ 2.4 นะขับต่อยาวๆอ่ะนะครับ 389,000 ผ่อนประมาณ 7,000 ครับ ไมล์40,000 ปี 22 โคตรใหม่เลยนะครับ สภาพดีไปใช้งานต่อยาวๆนะครับ เป็นตัว 2.4 Z Edition นะครับ เป็นมีแคปให้แล้วนั่งได้ 4 คนนะตรงนี้นะครับ ข้างหลังมีตัว liner ของ Toyota แท้ๆให้แล้วแบบนี้ ใครสนใจทักมาเลยราคาประหยัดครับ คุ้มค่านะการันตีคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะ ไปใช้งานต่อนะครับทำมาหากินนะขับใช้ในบ้านในครอบครัวได้ยาวๆ คันต่อไปสีขาว ผมมีรู้สึกว่าสีขาวมา 4 คันนะสีเทาดำประมาณ 3 แล้วก็มีสีบลอนด์ด้วยคัน 2 คัน คันนี้ 399 เองครับ ไมล์20,000 รุ่นเดียวกับคันไอ้เทาดำเมื่อกี้เลยนะครับ ไมล์20,000คันนี้ ไมล์22,000นะครับ ปี 22 นะครับ399,000 ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าๆนะคุ้มค่านะครับ สนใจทักมาได้ 065 951 3374 มาดูยาริสกันต่อยาริสมีจอดเรียงอันนี้ตัวแต่งติดสเกิร์ตให้ทั้ง 2 คันเลย สีขาวก่อน สีขาวคันนี้ 349,000 นะครับ ปี 18.19 349,000 ไมล์100,000 กับอีก 1,000 นะครับ 18.19 นะครับ ชุดแต่งมีให้แล้ว ไฟโปรเจคเตอร์มีให้แล้ว โคตรสวยเลยครับคุณ คันนี้ 349,000 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทอะนะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 5,000 ไปปลายๆนะครับ ชุดแต่งให้แล้วรอบคัน สวยกริบแบบนี้ ยาริสแบบนี้ 349,000 ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนผ่อน 5,000 ไปปลายๆได้เลยสำหรับคันนี้อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปผ่อนประมาณ 5,700 5,800นะสำหรับคันนี้นะครับมาดูคันต่อไปครับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ คันนี้ติดจองลูกค้าผมขออนุญาตข้ามดีกว่าลูกค้าผมจองซื้อสดมานะครับสำหรับ Hybrid Entry ไมล์ 70,000 แบบนี้นะครับคันนี้ก็ติดจองลูกค้าผมเหมือนกันไททันนะเกียร์ออโต้นะครับรอมารับวันที่ 9 นะคันนี้นะครับลูกค้าจองซื้อสดไว้ไททันเกียร์ออโต้ 300,000 กว่าบาท มาดูคันนี้ครับเข้ามาใหม่ New Altis 1.6 รุ่น G ปี 21 ไปเลย ปี 21 ภายในจะได้เป็นสีดำแล้วนะครับไมล์ 120,000 นะครับ 500,000 กับอีก 9,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,600 บาท จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะหรือที่ทำงานอยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะนั่งอยู่นะไฟแนนซ์มาหาเลยนะครับเซ็นเอกสารปุ๊บผ่านปุ๊บคุณมารับรถนะหรือจะให้ส่งนะครับรถถึงบ้านก็ได้ด้วยรถสไลด์นะครับใครสนใจทักมาได้ 065-951-3374 นะมาอัปเดตโกดัง 3 ไม่ได้อัพนานนะครับรถก็ทยอยมาทยอยไปกันไปเรื่อยนะครับอ่ะ โฉมแบบนี้นะผมมีปี 18 ราคาเริ่มต้นแค่ 339,000 ครับผ่อน 5,500 สนใจอยากรู้ทักมาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับแล้วก็มีคันนี้นี่คันนี้ภูมิใจนำเสนอเลย Accord 2.0 E นะครับไมล์น้อยนะไมล์ 80,000 หรือเปล่าคันนี้ประมาณนี้ไมล์ 7-80,000 นะเป็นปี 18.19 ด้วยสีดำโคตรสวยคุณดูล้ออย่างเท่นะคุณดูล้ออย่างเท่เลยนะครับคันนี้ปี 18.19 579,000 เองฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทอะนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทคุณได้ปี 19.20 แล้วคุณได้ไมล์หลักหมื่นนะไมล์แค่ 80,000 กว่าสภาพโคตรกริปเลยนะครับ 2.0e แต่สภาพโคตรสวยนะครับใครสนใจฟรีดาวน์ได้คันนี้ 385 นะครับผมมั่นใจนะมันหลุดจองมานะ สนใจรีบทักมาเลย 0659513374 เบาะสะอาดสะอ้านแน่นๆตึงๆแอร์หลังมีให้แล้วนะครับรถใหญ่นะหรูหราระดับผู้บริหารม่านข้างมีม่านหลังมีนะครับกล้องถอยมีจอทัชสกรีนมี cruise control มีให้แล้วไมล์แค่ 80,000 กว่าๆนะครับสวยงามน่าใช้เบาะไฟฟ้าแล้วนะครับลายดำกับ Kevlar ไม้แบบนี้นะครับสนใจคันนี้รีบจัดเลยนะครับหลุดจองมาเป็นโอกาสสำหรับท่านต่อไปแล้วนะครับปี 18.19 ไมล์ 87,000 ครับ 579,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทเองนะย้ำนะฟรีดาวน์ขอเครดิตดีนะผ่อน 9,000 กว่าบาทเครดิตไม่ดีผ่อนประมาณ 10,000 นึงอะเอานะครับโทรมาทักมานะขอรูปกันได้เดี๋ยวส่งให้ดูทีละคันเลยนะครับสนใจโทรมา 065-951-3374 มาเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ vios นะยาริสนะตรงนี้กันบ้างตรงนี้มียาริสอยู่ นี่ยาริสบุรีรัมย์นะแต่เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนเป็นกนมให้คันนี้399อ่ะนะครับ399เดี๋ยวขอดูปีหน่อย 1.2 สปอร์ตปี 22 ไม่ 30,000 399เฮ้ยคุ้มนะครับคันนี้ผมบอกเลยคุ้มฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 อ่ะนะครับชุดแต่งมีแล้วรอบคันสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบนะย้ำสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบคุณดูนี่ นะครับมีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์แล้วสวยมากอ่ะนะครับสวยมากอ่ะนี่ นะคันนี้ไมล์เท่าไหร่30,000 บาทตะกี้ นะครับเพิ่งพูดไปจำไม่ได้แล้วไมล์31,000นะครับ399,000 1.2 สปอร์ตครับ ฟรีดาวน์ผ่อน6,700จบขอเครดิตดีนะอันนี้นี่เผื่อใครอยากได้เวลอสนะอันนี้เป็นตัวพรีเมียมอ่ะ 1.5 นะเวลอสนะครับเวลอสสีเทาแบบนี้เดี๋ยวขอดูราคาก่อน 659,000 ครับปี 22จด 23 ไมล์59,000นะครับเป็นตัว 1.5 พรีเมียมเอา 600,000 กว่าบาทผ่อนหมื่นเศษๆอ่ะผ่อนประมาณ 11,000ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000นะคันนี้นะครับ7ที่นั่งนะครับเครื่อง 1,500นะครับสเปคชนป้ายแดงอ่ะนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะนี่เวลอสนะครับเวลอสนะไมล์50,000นะสวยงามน่าใช้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้มาดูไหมคันนี้ HRV 1.8e ปี 20 ครับไมล์80,000 549,000 ผ่อน 9,000 คันนี้ ได้สีเทาดำนะ 1.8e ไมล์80,000 ปี 20 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 จบไปนะครับสนใจทักมา 065 951 3374 คันนี้อีก1คันใครใส่กระบะนะครับมาดูปี 17 คันนี้ดีกว่า 2.4e นะครับเป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้ไมล์แสนกว่าใช่ไหมพิงค์ไมล์แสนกว่าแสนเท่าไหร่ไม่รู้140,000นะครับ379,000ผ่อนประมาณ 7-8 พันนะครับผ่อนประมาณ 7-8 พันนะครับได้เกียร์ออโต้นะได้ยกสูงครับพร้อมขนนะบอกเลย ขับนะครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีเพราะมันมีเกียร์ออโต้ครับนี่มีกล้องถอยแอร์ดิจิตอลออโต้แล้วจอทัชสกรีนไมล์แสนกว่าสะอาดสะอ้านคุณดูเบาะลายยังสวยข้างบนนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้เป็นตัวเปิดได้แบบนี้นะสำหรับตัวแคปลำโพงข้างหลังมี belt มี นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับ300,000 กว่าบาท นะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะเดี๋ยวน้องเขาจะถ่ายคลิปเดียวนะครับดูช่องเขาได้นะครับชื่อช่องพิงค์รถสวยมือ2เกรด A อะไรสักอย่างนะครับข้ามก่อนประมาณนี้นะครับใครสนใจรถรุ่นไหนคันไหนนะครับสามารถทักหามาได้นะ065 951 3374วันนี้พามาอัปเดตโกดัง3ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเผื่อพี่ๆชอบกันเนาะก็จะมีเนี่ยแหละนะเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะปีใหม่สุดก็23อ่ะตอนเนี้ยนะครับมีทั้งเวลอสเนาะมีทั้งยาริสหน้าใหม่หน้าปัจจุบันหรืออยากได้ราคาประหยัดประหยัดก็เงี้ยนะครับ CRV นะครับ300,000 กว่าบาทนะครับ Civic นะปี 20 ถูกๆแบบนี้ก็มีสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมานะครับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดนะครับการอัปเดตรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้ทุกวันวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ